สวัสดีครับมื้อนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะก็ได้มาหอปู่ตาหอปู่ชีพขาวตอนค่ำๆแลงๆนะครับเนาะตอนบ่ายๆครับก็มาติดตามต่อนะครับเนาะว่าปู่เฮาสิโปรดภายตัวใดก็ติดตามต่อครับ ติดตามไปนำกันกับช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อติดตามครับ
ใช่ไหม
ครับ
เหลือกี่วันถึงวันที่9
เหลืออีก4 วันจ้ะ
วันที่5 ธันวา
เหลืออีก3 วัน
มหาราชวันพ่อแห่งชาติคุณได้
จ้ะ
วันพ่อแห่งชาตินะลูกเนาะลูกหลานได้ไปกราบข้าระบะพ่อเจ้าองค์พ่อองค์ปู่ อันนั้นก็ดีมั้ยเราก็ไม่มากราบแต่วันพ่อนะ วันพ่อกับกราบเข้าเราปู่ชาได้คือเก่าแล้วลูกแล้ววันพ่อวันแม่ ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่เราก็ไม่ได้เกิด เพราะฉะนั้นมือนี้เป็นมือฉันมันดีคิดดีทำดีบารมีเราถึงจะได้เกิด ผู้ใดยังไม่พอไม่แม่ก็ไปกราบไปไหว้ไปขอขมาราโทษไปกราบข้าระวะแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
แต่ว่าทำรักคนว่าไม่พอไม่แม่ เพิ่นตายไปแล้ว เป็นบรรพบุรุษเลย ไปกราบไปไหว้ไปวัดไปว่า ไปกราบน้ำชาร่มชาราไปกราบน้ำผ่านนั่นแหละลูก นั่นแหละเวลาเขามีชีวิตที่เหลืออยู่แล้วลูกแล้ว พยายามสร้างความดีแต่พ่อแม่เขานั้นบ่ตาย พ่อแม่ยังไม่ตายยังไม่วายชน เป็นพระองค์แรกนั่นแหละคือพระคุ้มพ่อพระคุ้มแม่อย่าลืมเด็ดขาด กราบไหว้สักการะบูชาหาให้เพิ่นให้ผู้ให้กินน้ำเพิ่นมีชีวิตอยู่ ว่ามันป่วยเราจังหามาให้กินเลย ว่ามันตายเราจังไปเข้าระวะ จักสิได้รับบ่ได้รับ ผู้เราค้นหาพระเขานองอีพอเอ้ยมากินแล้วว่าสั่ง ใต้เทียนขึ้นดอกมึงใต้ธูปขึ้นดอกมึง ดอกไม้คู พอเอ้ยได้นี่นั่งสกุลนี้ผู้ขาหาพระเขาผ้าป่าหายอีพอเราเด้อผัดว่า มีตะหมดตะแม่งไปกิน จิตวิญญาณจักได้กินว่าได้กิน ย่ามพ่อแม่ไม่ชีวิตอยู่ ข้าวปลาอาหารบ่เคยถามพ่อถามแม่ ไม่แต่ให้พ่อแม่ถามลูกเต่าว่าได้กินข้าวบ่ เคยคิดเห็นคุณพ่อคุณแม่บ่ งามเพิ่นถือตายจะหามาให้กิน อยากได้มูล ย่านพ่อแม่ปั่นมูลให้พ่อทอกัน ผู้ใหญ่กับพ่อผู้ใหญ่ผู้น้อยกับพ่อผู้น้อย พ่อแม่หันใจมากมากเลย กูสิได้หยังบ่เนาะกูก็ได้เฮ็ดประกันมึงเบิ่งบอก เพราะว่ามึงมีได้ประกันกูบ่ได้หยังเนาะ คือตั้งถี่กับมึงเลย คือบ่อยากเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ เห็นแก่ผลประโยชน์จากของก็บ่จะเรื่องนี้ลูก มีแต่อยากได้ก็บ่จะเรื่อง ผู้บ่ได้อีหยัง เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ ว่าระสุดท้ายตอนพ่อแม่สิตายเช็ดขี่เช็ดเนี่ยกูบ่ได้หยังก็ตาม กูจะเฮ็ดเพราะว่าครั้งสุดท้ายของพ่อของแม่สิสิ้นลมหายใจเด้อลูกเด้อ บุญกุศลนั่นแหละลูกที่ส่งผลนะลูกเด้อ เฮ็ดบ่ได้หวังว่าสิเอาเงินเอาคำ เฮ็ดบ่ได้หวังสิ่งอื่นก็คือพ่อคือแม่จากของลูก นั่นแหละบันสุดท้ายเด้อลูก ผู้ใดเฮ็ดได้ผู้นั้นจะเริ่ม จะเริ่มจนหอดมือตาย บ่รู้คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ นั่นล่ะ มันจังสิอยู่ได้ในโลกนี้แล้วลูกเด้อผู้ลางคนก็ว่ากูคือบ่ห่างบ่มีแท้ว่าสั่งได้มุ่งได้มั่งพ่อตายไป อยากให้พ่ออยากให้แม่ตายกูสิได้ พ่อกูได้แก้ปัญหาว่าสั่ง กูเฮ็ดประกันไปอีพ่ออีแม่ตายได้300,000ได้500,000ได้ล้าน จังมันหน้าตายให้มันแล้วมันทัวชาวว่าสั่ง หน้าตายแล้วไปตัดกรรมตัดเรื่องให้มันแล้วครับว่า อันใดก็ตามขั้นว่าถึงเวลากับว่าตายแล้วลูกเนาะ ถึงเวลา ตายก็วายชีวาว่า จาน้องที่หวานเพิ่นถึงมาจุ่มเรา เพิ่นเลยผ้าขางไปแบบ ถึงเวลา เพิ่นกลับมารับเอาแล้วลูกเนาะ เพราะทางนั้นลูกร้านให้ทางความดีลูกคิดดีทำดี พ่อแม่ผู้ไม่บุญคุณว่ามันมาเฮ็ดเอาเงินเอาทองแล้วลูกเนาะ งามเพิ่นคือตาย เฮ็ดในฐานะว่าเขาเป็นชายเรือ เพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่แต่ของเพิ่นเลี้ยงมาผ้าในจังใดไงเด้อ จังใดไงกาหนาหวานจังใดมีความคิดปัญญา ว่ามันอยากได้แต่มุ่งแต่มั่งพ่อแม่แล้วลูกเด้อ ตอนพ่อแม่ไม่ชีวิตอยู่เพิ่นอยากหนังหาให้เพิ่นกินลูก สักการะบูชามัน พระองค์แรก ของคนแล้วหรือต้องพระเจ้าย่าลูก ผู้ใดที่กำลังคิดผิด ปรับเปลี่ยนเต่าใหม่นั่งเบาฉายแล้วลูกเด้อ ก่อนที่พ่อแม่จะสิ้นลมหายใจ เหลือไว้แต่ความทรงจำลูก ตายไปแล้วกูอยากให้อีแม่กูกินได้อีแม่กูฉีกก้อนไปแดกตอนนั้นนางว่าค่ะ กูอยากให้อีแม่กูกินได้อีแม่กู มากกินต้มน่องงูอะไร ถ้าตายเราจังว่าฉันนึกได้ที่เอาไป จักได้รับบ่ได้รับผู้บางคนกับบ่ได้รับ เฮ็ดบ่ถึงกับบ่ได้รับ เงาไม่ชีวิตอยู่ว่าเคยถามพ่อถามแม่เลย มิแต่ว่าผ่านพ่อผ่านแม่ มุ่งมั่งทำคณะคนทีมไว้ให้ลูก ผู้ร่างคนว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเอามุ่งมั่งทำคณะไปขายหมดผลสุดท้ายว่าอย่างนั้นจับได้ มาโออาภายหลังอันนี้กับมันหน้ากู อันนี้กับมันเฮี้ยนกูแต่กี่พ่อแม่กูไม่หมดมีแต่ว่าแต่คือว่าปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้จะของเป็นจังหวะ นั่นแหละฟ้าดินโลกโถ บางเพื่อบางที่เฮาเฮ็ดบ่ถือบ่ฟัง ถ้าคนหูจักคุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จะเริ่ม มันบ่มีอีหยังกระชุงเพียงฟ้าแล้วลูกเราจำไว้ บ่เคยลุยบุญลุยคุณพ่อแม่บ่เคยลุยบุญลุยคุณครูบาอาจารย์ บ่เคยเหยียดหยามคนต่ำกว่าเจ้าของ กูรังคนกูรวยแล้วกูว่าเบิ่งไผเบ้าไงจะต้องฝากอะมั้ย ผู้รังคนเป็นเขาสีห่างถึงไม่ดีใดเขาก็ว่าเคยดูถูกดูแค่นคนแล้วลูกเต้า ให้กินและให้ทาน นั่นแหละ จิตใจประเถิด บารมีก็เลยบังเกิดให้ ให้เจริญรุ่งเรืองเฮื่องพุ่งไปทั้งหน้า บ่เรื่องคุณครูบาอาจารย์ บ่เคยว่าเจ้าของเหนือคนบ่เคยว่าเหนืออาจารย์ผู้รังคนเก่งมาก บ่เห็นหัวคุณครูบาอาจารย์กูแกล้งเลยตัวกูเอง อาจารย์กูกับพ่อไปนั่งละตั้งแต่ บุยบุญบุยคุณครูบาอาจารย์มันก็คือทุกสิ่งนะมันก็เป็นอาจารย์ห้องแล้วลูกเด้อ นั่นล่ะตรงเข้าโรงบุเข้าโรงบูชานั่นล่ะผู้ที่จะเริ่มไปนะเป็นคติข้ามถอนแต่ผู้ตั้งคนผู้เกิดมาในรุ่น ผู้ว่าหูจักคุณครูบาอาจารย์ ผู้ว่าแต่ของเก่งกว่าคุณครูบาอาจารย์ไปไม่รอด เก่งกว่าครูบาอาจารย์ไปไม่รอด บ่มีใครไปรอดแล้ว สูงเพื่องฟ้ากระตกมาเพื่องดิดคือเก่า เพราะฉะนั้นจงสังวรไว้ จำใช้ใจไว้ วันที่5 ธันวาคม วันพ่อแห่งชาติ ว่าเกี่ยวกับวันนั้นวันหนึ่งวันใดกับเข้าระบูชาพ่อแม่ก็เก่าเอาเก็บไปไม่ไปเข้าระบูชาอยู่เหนือหัวลูก เหนือหัวเก่ากับพ่อ มาละ จำไว้ทางดีคือคำสอนของพ่อแล้วลูกแล้ว พิจารณาตรง ก็ถือเกิดเป็นคนกันว่าไม่พอไม่แม่แต่ว่าอะไรเกิด มา มือนี้พอเอ้ยมือนี้วันที่หาไรพอไรว่ากัน ใกล้เกินก็มอใกล้วันที่15ไปเนาะใกล้เราแล้วลูกแล้ว บ่เหลือกี่มือละอดใจรอวันที่9 วันที่9ปู่ชีพขาวอาจจะมีสิ่งดีๆให้ลูกให้หลานได้ดู มีแม่วังเกิดหลายสิ่งหลายอย่าง เมื่อวันที่9แล้วลูกแล้ว ถามว่าพอถือปล่อยวะ ปู่ชีพขาวจะปล่อยไหม ระวังนะมีตัวเด็ดตัวดีตัวดัง ในองค์ปู่ชีพขาวนั่นนะ ระวังให้ดีๆพิจารณาดีๆแล้วลูกแล้ว เพิ่นอาจถือว่าเราเป็นตัวเลขให้เฮาฟังแล้ว แต่ให้เป็นคติสอนใจสำหรับปู่ชีพขาว เพิ่นบ่เว้าหลายคือพอละ เพิ่นบ่เป็นองค์ที่มักเว้ามักจา พูดคำไหนคือคำนั้น เพียงแต่จะให้หรือไม่ให้แค่นั้นเอง พิจารณาลูกหลานดูก่อน พิจารณาญาณว่าการไปข้างหน้าจะเป็นยังไง จะเดือดร้อนหรือ ไม่เดือดร้อน เพิ่นพิจารณาก่อนพูดพิจารณาก่อนปล่อย ถ้าลูกหลานเดือดร้อนไม่ปล่อย ถ้าลูกหลาน สามัคคีกันกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันปล่อยแล้วลูกเนาะ เพราะฉะนั้นลูกหลานที่ยังมีอคติ ไม่มกในใจ พิจารณาตัวเองก่อน บางเทื่อบางที่เพิ่นอาจจะให้เป็นบางคนนะลูกเนาะอาจจะว่าได้พร้อมกัน เพราะว่าจิตเรายังไม่ได้ จิตเรายังไม่สงบ มีแต่ความโลภ มีแต่ความอยาก การกระทำ